รู่นี้ก็จะเป็นภาพโครงสร้างของพระโกศซึ่งผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนยังเข้าใจผิดอยู่เลยอาจารย์ว่าจริง ๆ เนี่ยเหมือนกับพระโกศทองใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยพอเสร็จสิ้นพระราชพิธีก็ถวายเพลิงด้วยทั้งหมดเลยทั้งโกศเลย ซึ่งมันไม่ใช่นะเป็นเฉพาะโกศรองในภาพดำๆขวามือด้านบนเท่านั้นนะแต่ด้านนอกเนี่ยที่หุ้มอยู่ก็คือเขาเรียกว่าอาจจะเป็นรองนอกใช่ไหมอาจารย์
ครับบางคนก็เรียกอย่างนั้นแต่
<chuckles>
เขาไม่ค่อยได้เรียกกันหรอกใช่ไหมเขาก็จะเรียก
เออ
กันว่าบางคนเรียกพระรองบางคนเรียกพระรองทองใหญ่อะไรเงี้ย
อ๋อ ครับครับ
นะครับหรือพระรองทองเล็กอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แต่ว่าพอเวลา
อืมๆๆ
อะไรล่ะพอถวายพระเพลิงก็จะถอดพวกนี้จะถอดเป็นชิ้นส่วนประกอบ
อื
แต่ละส่วนถอดได้ทั้งฝาทั้งฐานถอดได้หมดเลย
ม ครับอืม
นะครับแล้วก็พอถึงหลังจากนั้น ก็ จะเป็นการ เก็บแล้วจากนั้นก็เวลาเคลื่อน
อืม
ไปที่ท้องสนามหลวงหรือว่าที่พระเมรุที่จะเตรียมไว้เนี่ยก็จะประกอบเราเรียกอีกชุดหนึ่งแล้วพระโกศไม้จันทร์
ครับ อืม อืม
นะพระโกศจันทร์แล้วก็อันนั้นเป็นเรื่องของการที่จะถวายพระเพลิงแหละ
ครับ ครับครับนะแล้วอย่างทุกๆวันนี้เนี่ยอาจารย์เรื่องของพระศพเอยหรือพระบรมศพเนี่ยนะครับได้บรรจุอยู่ในพระโกศไหมครับปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยไหมอาจารย์
นะครับ แล้วแต่พระราชประสงค์ นะครับแต่พระราชประสงค์แต่เราพบว่าในอดีตเนี่ยก็มีด้วยเหตุอะไรบางอย่างเช่นเหตุการณ์ทางการเมืองเช่น
อืม
ในคราวรัชกาลที่7 นะครับด้วยท่าน
ครับ
มีปัญหาสุขภาพแล้วก็อาจจะเรียกภาวะการเมืองในนั้นหลังเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็ไปประทับที่อังกฤษ
อืม อืม
แล้วก็อาจจะไปรักษาพระพลานามัยแล้วก็สุดท้ายก็สวรรคตที่โน่น
อืม
ก็ท่านก็อัญเชิญ พระบรมศพลงในหีบพระศพ แล้ว
อ๋อ
ก็ถวายพระเพลิงที่อังกฤษเลยอะไรอย่างนั้นนะครับอันนั้นแล้วก็หรือแม้แต่เจ้านายที่ไปอยู่ตามอะไรนะ
อืมครับ
เมืองตามอยู่ต่างประเทศเช่นอยู่ที่ปีนังอะไร
ครับ อืมๆ
พอสิ้นพระชนม์ก็อยู่ในหีบ
อืมอืม
นะครับ หรือบางกรณีฉุกเฉินสุดวิสัยเช
อืม่
น ในกรณีของเจ้าฟ้าจักรพงศ์
ครับ
ภูนาถนะครับก็ท่านไป
อืมๆ
ที่วงคตที่สิงคโปร์
อืม
นะครับแล้วก็ตอนอัญเชิญมาจากสิงคโปร์มาโดยรถไฟ
ครับอืม
แล้วก็มาเปลี่ยนมาที่ชุมทางมาที่หาดใหญ่
อ๋อครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นพระโกศทองพระโกศทองเล็ก
อ๋อ
นะครับ ทองเล็กหรือทองน้อยนั่นแหละนะครับแล้วเปลี่ยนเป็นพระโกศ
อืมๆ อืม
แล้วจากนั้นก็เชิญพระโกศ
อา
ลง ขึ้นรถไฟเข้ากรุงเทพ
อ๋อครับ
อะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ดังนั้นก็คือแล้วแต่ความอาจจะเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมือง
อืมอืม
ความเหมาะสมหรือโดยพระราชประสงค์ที่อาจจะมีการสั่งไว้
ครับ อา
ว่าล่วงหน้าว่าจะ
ยังไง
แบบยังไง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ